มวยปั๊มมวยปั๊มฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลอายะอายะ ยะยะยะ ฮัลโหล แม่แม่แม่ให้หนูกินนมหน่อยแม่อืม หนูหิวนมไหมแม่หนูมีนมให้หนูกินไหม อืม ฮ่าฮ่าฮ่า ฮัลโหล ฮัลโหลเสือน้อย เสือน้อย เสือลาหู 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 สองตัวไปใส่ละฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ช่วยได้เนาะออกมาเล่นลูกเอ้ยมาเล่น ไอ้กำลังเป็นตะสั่งได้สองอาทิตย์ละ สองอาทิตย์กว่าๆยังไม่สามอาทิตย์เลยเนาะอืมถ้าได้เดือนหนึ่งคงจะเดินเก่งกว่านี้นะลูกนะไอ้โยไอ้โยมวยปั๊มอ้อยอ้อย อ้อยแม่อย่าทำหนูแม่อย่าทำหนู แม่อย่าทำหนู หนูเจ็บมา ไอโยไอโยไม่ปั๊มไม่ปั๊มมึงไม่ปั๊มหน่อยเสือ เสือน้อยเสือน้อยมวยปั๊มน้อยอืมอืมอืม นี่แน่นี่แน่ นี่แน่นี่แน่ อายโย ก็หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอม หนูไม่ยอมก็หนูไม่ยอมหนูไม่ยอมเนาะเสือน้อย ไอ้เสือน้อย ไอ้เสือน้อยแมวน้อย เสือลาหู ไอ้เสือลาหู ไอ้เสือลาหู